ตร พุทธวิธีควบคุมวิตกก่อนตรัสรู้ ที่วัดเชตวันวันหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้า ทรงสอนวิธีปฏิบัติต่อวิตกหรือความตรึกซึ่งเกิดขึ้นในใจดังนี้ ทรงเล่าว่าก่อนการตรัสรู้ พระองค์ได้แบ่งวิตกออกเป็นสองฝ่ายคือ กามวิตก ตรึกทางกาม พยาบาทวิตก ตรึกทางแค้นเคือง วิหิงสาวิตก ตรึกทางเบียดเบียน เนกขัมมวิตก ตรึกทางออกจากกาม อัพยาบาทวิตก ตรึกทางไม่แค้นเคือง อวิหิงสาวิตก ตรึกทางไม่เบียดเบียน ขณะที่ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างเข้มงวดอยู่นั้น เมื่อพระองค์เกิดกามวิตก ทรงรู้ชัดว่าเมื่อมันเกิดขึ้น มันได้เบียดเบียนตนเองบ้าง เบียด